งงอ่ะ
เอางี้
งงตัวเองเหมือนกันตอนนั้น
จะให้เฮียเล่าเอง หรือว่าจะเล่าเอง
อ่ะผมเล่าแล้วกัน
โอเค
ผมเล่าแล้วกัน
ถ้าผิดตรงไหนจะเติมนะ จะแก้นะ
อ่ะได้ได้มาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลาง ไม่คือตอนนั้นเรา ไปแฟนมีตกันเราก็แบบเหมือน
ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
ที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีสัมภาษณ์ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเรา
ไม่ต้องบอกเฮียบอกนุ่น
ก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ ตอบคำถามบอกว่าเฮ้ยมันจะมีแบบการสัมภาษณ์ว่าถ้าตอบคำถามตรงกันแบบเฮ้ยแม่งใจตรงกันวะอะไรแบบนี้นะเราก็แบบโอ้โหกูได้แน่นอนไม่ค่อยพลาดหรอก พอเขาถามว่าชอบสีอะไร ผมบอกสีม่วง ไอ้นี่สวนมาส้ม ผมว่า อะไรวะ แล้วผมก็ อ่ะ แกล้งกูหรือเปล่าเนี่ยแกล้งกูหรือเปล่าสักพัก ก็ถามอีกถามเรื่องอะไรอีกนะ
อาหาร
อาหาร อาหารชอบอาหารเลยตอนนั้นจำไม่ได้
มีแซลมอนกับอะโวคาโด
อ๋อแซลมอนกับอะโวคาโด ผมก็บอกอะโวคาโด ไอ้นี่ก็สวนมาแซลมอน ผมก็เลยอ่ะมันเริ่มเปิดศึกกับกูแล้ว มันเริ่ม
ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นอ่ะคือคิดว่าอ่ะ ถ้าให้พวกคุณทาย
อืม
แซลมอนหรืออะโวคาโด ผมเชื่อว่าครึ่งครึ่งจะต้องมีคนตอบแซลมอนอีกครึ่งนึงตอบอะโวคาโด
อ่า ใช่
จริงไหม ไม่จริงโอเค
ไม่จริง มันก็เลยเป็นการจุดประกายให้เราอุ้ยเฮียแบบ ช็อต feel อ่ะแล้วเราก็เดินออกมาเราก็งอนเดินสะบัดตูดออกมาแล้วก็แบบ สักพักก็แบบเฮียก็แบบเฮ้ยเป็นไรคุยกันก่อนผมว่าไม่คุยผมจะเข้าห้องน้ำ ก็ไม่คุย แล้วพอกลับมาเฮียก็แบบแกก็เดินมาแล้วบอกว่าเออมีอะไรก็คุยกัน จนสุดท้ายเราก็แบบ
ใช่
ผมก็บอกก็เฮียพูดแบบนั้นน่ะพูดช็อตอ่ะแล้วเฮียก็บอกว่า
ทำเสียงตอนนั้นให้ฟังหน่อย
ตอนไหนตอนไหน
ก็ยังพูดแบบนั้น
ก็เฮียพูดแบบนั้นน่ะ ช็อต feel แล้วผมอ่ะผมก็แบบ เอ้ยเอาไงดีว่าตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกเราก็แบบ
สุดท้ายเป็นไง
สุดท้ายเหรอ สุดท้ายก็
ก็ดีการ
ดีกัน
ก็ดีการแต่ว่าเอาจริง
เออ มันก็ไม่มีอะไร
เฮีย ดีใจนะที่วันนั้นเราทะเลาะกัน ทำไมรู้ป่ะ คือ มันจะได้รู้ว่าเวลาเรามีปัญหากันอะเราต้องเคลียร์กันยังไง เห็นป่ะเพราะว่าเฮียคิดว่าคือเฮียว่าคนที่เขาสนิทกันเพื่อนกันแฟนกันอะไรเงี้ยคือช่วงเวลาที่ดีอะมันก็ดีกันหมดแหละเห็นป่ะแต่ว่าคือเฮียคิดว่า
ใช่
เราจะอยู่ด้วยกันรอดหรือว่าเราจะรักกันมากแค่ไหนอ่ะมันขึ้นอยู่กับตอนแบบตอนมีปัญหา ถ้าตอนมีปัญหาเราเคลียร์กันไม่ได้หรือว่าเก็บไม่พูดไม่คุยหรือว่ามันเข้ากันไม่ได้อะมันก็จบกันตอนนั้นใช่ปะก็เฮียเชื่อว่าคือหลายๆคนก็น่าจะแบบเลิกกับแฟนเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่คุยกัน แต่ว่าก็ดีใจที่ตอนนั้นสามารถลากซีเข้ามาคุยแบบ คุยกันตรงๆแล้วก็จบกันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ดีใจมากที่หลังจากนั้นน่ะเวลาซีมีปัญหาหรือว่า
แบบ
อะไรอ่ะซีจะเป็นคนแบบทักมาหาเฮีย เออคืออันนี้ดีใจดีใจดีใจมากจริงๆคือมีวันหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นไป แฟนมิตที่สักที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วตอนนั้นวันนั้นจำได้ว่าเหนื่อย เหนื่อยก็เลยแบบไม่ค่อยยิ้ม
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยยิ้มแล้วก็สักพัก ดีใจมากเลยนะคืออันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจสุดๆหลังจากเลิกงานปุ๊บที่ซีทักไลน์มาว่าเฮียวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าเออ
อ่าใช่ใช่
แบบโกรธอะไรผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้คือ ดีใจดีใจที่แบบเฮ้ย ทักมาวะอะไรเงี้ย เออ
เอาจริงๆนะ เป็นคนเดาทางยากมาก ยากยากมาก ไม่ใช่ยากธรรมดายากมาก คือ
จริงเหรอ อ๋อขนาดไทยแต่เมื่อก่อนโวโตเมื่อกี้นะ
ไอเฮีย เออ โกรธหรือโมโหหรืออารมณ์ดีหน้าก็จะ แบบเนี้ย เราจะเดาออก
ผมไม่ได้ตึงโบนะครับผมไม่ได้
เขาไม่ได้บอกว่าหมอฉีด
ฉีดนะครับ
เออ
เพราะว่าถ้าฉีดแล้วผมจะถ่ายละครไม่ได้ครับ อ๋อ
อ่ะก็หอมปากหอมคอแล้วกัน
ครับ